วัดบุญยฤทธิ์ ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีผู้เลื่อมใสศรัทธามากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก ที่นี่มีอยู่สี่องค์ด้วยกัน มีหน้าเทพ ท่านรู้ไหมเนี่ยผมเล่าเรื่องนี้ก่อนนะ ผมเล่าเนี่ยผมบอกจริงผมยังขนลุกอยู่เลยนะน่าขนลุกจริงๆเมื่อวานเนี่ย ผมไปที่วัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะเขามีท้าวเวสอยู่4องค์นะท้าวเวสสุวรรณอยู่4องค์จริงๆท้าวเวสสุวรรณของวัดบุญยฤทธิ์เนี่ยหลวงพ่อจรท่านสร้างไว้นานแล้ว4องค์ด้วยกันนะมี2องค์เป็นหน้ายักษ์2องค์เป็นหน้าเทพเขาสร้าง4องค์เพราะว่าอะไรรู้ไหมนะที่วัดเขาจะวางไว้4มุมนะพระพรหมนะพระพรหมองค์ใหญ่นะครับแล้วก็วางไว้4มุมคือวางท้าวเวสไว้4มุม ปรากฏว่าเหมือนท้าวเวสท่านปฏิวัตินะ ท่านปฏิวัตินะครับเพราะว่านะท่านไม่อยากจะไปอยู่เป็นบริวารของพระพรหมฮะ นะ ท่าน ให้อัญเชิญออกมาฮะนะอัญเชิญออกมานี่ทางวัดเขาอัญเชิญออกมานะครับนะออกมาอยู่ด้านหน้าพระพรหม4องค์ตั้งวาง4องค์ท่านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น นะมันเกิดสิ่งที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะครับผมก็แปลกประหลาดนะผมไม่เคยมีลักษณะแบบนี้มาก่อนนะคือถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอแล้วผมก็ลงเสียงด้วยบรรยายด้วยนะบรรยายด้วยนะไล่ตั้งแต่องค์แรกไปนะครับนะท้าวเวสหน้ายักษ์ไปหานะไปหาหน้าเทพแล้วก็หน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์เกิดอะไรขึ้นรู้เปล่าครับนะเกิดนะพอถ่ายไปคำบรรยายหายครับนะเสียงหายคำบรรยายหายกลายเป็นเสียงเหมือนยักษ์เดินครับนะกลายเป็นเสียงเหมือนยักษ์เดินตึม ตึม ตึม ตึมผมโอ้โหนะผมเอาคลิปมาดูผมขนลุกเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าผมบรรยายไปคำบรรยายโดนตัดหมดเลยฮะแล้วก็เป็นภาพ slow motion ช้าๆแล้วก็เป็นเสียงยักษ์เดินตึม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 ผมบอกว่าโอ้โหนี่ท่านส่งสัญญาณนะ ท้าวเวสสุวรรณท่านส่งสัญญาณนะท่านบอกว่านี่แหละนะท่านอยู่ที่นี่ฮะท่านเดินตึมตึมตึม โอ้โห นะเนี่ยครับนั้นผมบอกว่านะท้าวเวสสุวรรณปีนี้เป็นปีของท่านจริงๆ นะเป็นปีของท่านจริงๆท่านอยู่ที่ไหนท่านก็แสดงตัวตนของท่านออกมานะก็ดูฮะอย่างที่เขานะพราหมณ์หนูเนี่ยนะพราหมณ์หนูเขาจะไปทำพิธีนะทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรพวกนี้นะฮะก็จะไปทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวาเนี่ยพราหมณ์หนูทำพิธีทีไรเนี่ยนะครับพอพูดถึงอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโนพอเริ่มอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยจะต้องจุดประทัดนะพอจุดประทัดปังท่านเชื่อไหมอ่ะทั้งลมนะบางทีก็มีลมแรงบางทีก็มีฝน แปลกประหลาดนะมีลมมีฝนไอ้นี่ผมไม่ได้ มาสร้างความงมงายให้กับท่านนะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมไม่ว่าหรอกเพราะว่าผมเนี่ยได้สัมผัสจริงๆแล้วโอ้โหนะพออัญเชิญท้าวเวสเนี่ยลมมานะฝนบางทีฝนมาด้วยนะ แล้วก็พอเขาจุดประทัดเนี่ยพอจุดประทัดเสร็จหางประทัดน่ะ ท่านเชื่อไหมหลายงวดถูกอ่ะแล้วหลายงวดก็เข้าด้วยนะ เข้าแต่ว่าบางคนเนี่ยนะสลับตัวผิดนะ สลับตัวผิด นะอย่างผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะเวลาที่ผมไปอยู่กับพระเนี่ยผมมีความศรัทธาผมไปที่ไหนเนี่ยนะงานการดีมากเลยตอนนี้งานดีมากเลยนะท่านรู้ไหมว่าเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ของเราเนี่ยกลายเป็นเพจที่ได้รับความนิยมอยู่ในอันดับต้นๆในขณะนี้นะ ท่านเชื่อไหมว่างานดียังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่างานดียังไงแปลกประหลาดนะแปลกประหลาดนี่เอางานดีแบบนี้ก่อน นะผมบอกให้ทาง TikTok เนี่ย TikTok ผมมีคนกดติดตามอยู่170กว่าท่านเชื่อไหมผมไม่ยุ่งกับ TikTok เลยนะผมไม่เอา TikTok เลยเพราะว่ามีคนกดติดตามอยู่100กว่าท่านแล้ว100กว่าท่านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ นะ100กว่าท่านเนี่ย นะประมาณเดือนแล้วนะไม่ไปไหนมาไหนเลยเดือนนึงเนี่ย พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้คลิปวิดีโอ นะของงูฮะที่เป็นพญานาคงูเล็กเนี่ยที่เขาไปโชว์ตัวเหมือนพญานาคเนี่ยนะครับ นะที่วัด โคกอู่ทองประจันตคามปราจีนบุรีที่มีหลวงปู่โสรสอยู่เนี่ย คลิปนี้มีคนเข้ามาดู 400,000 กว่าครับ ทำให้ยอดคนติดตามของ TikTok ขยับขึ้นมานะพุ่งขึ้นมาเกือบพันนะฮะ นะเกือบหลักพันนะผมก็โอ้เอาละนะ TikTok นะขึ้นมาเกือบหลักพันแล้วอยู่ๆฮะเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นท่านเชื่อไหม นะผมไปสัมภาษณ์หลวงพ่อเจี๊ยบ อยู่ที่วัดนะประชาโคสิตารามอยู่ที่สมุทรสงครามปรากฏว่าคลิปของท่านเนี่ยนะฮะสัมภาษณ์ท่านเนี่ยทะลุล้านกว่าทำให้ TikTok นะ คนติดตามตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 6,000 กว่าครับ ตอนนี้ TikTok ที่ผมเปิดเนี่ยจาก100 กว่าขึ้นมาเป็น 6,000 กว่า แล้ว 6,000 กว่าเนี่ยทำให้ผมสามารถจะไลฟ์สดได้เลยครับโอ้ นี่ฮะ ทำให้ผมสามารถจะไลฟ์สดได้ท่านก็สามารถจะดูผ่าน TikTok ได้ดูผ่านเพจได้โอ้โหดูสิครับ นะมันเกิดอะไรขึ้นงานการมันดีเหลือเกินนะมันดีจริงๆแล้วอยู่ๆเนี่ยนะท่านดูสิอยู่ๆท้าวเวสสุวรรณมาเดินตึมตึมตึม นะส่งผลทำให้นะมีคนเข้ามาติดตามอีกเยอะเลยเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วเมื่องวดที่แล้วนะท่านรู้ไหม เมื่องวดที่แล้วเนี่ย ผมเกิดปี 2507 ผมซื้อลอตเตอรี่เนี่ยถ้าซื้อ07เมื่อไหร่ไม่มีออกอะครับ ไม่ออกสักงวด แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปกราบหลวงปู่สิงห์วัดเขาหวาย ท่านเสกวัตถุมงคลนำเลิกเหรียญนะ ไปแล้วปรากฏว่าไอ้คราวที่แล้วเนี่ย พราหมณ์หนูเขาจุดประทัดไว้งานคราวที่แล้วแล้วนะก๊อฟลพบุรีเขาเอามาโพสต์ไว้มันมี507 507มันติดอยู่ในหัวผมเพราะว่าผมปี07มันก็ติดอยู่ในหัวนะผมไปที่นะหลวงปู่สิงห์ นะผมไปนะพอเสกเสร็จผมก็ไปนั่งทานข้าวปรากฏว่ามีคนเอาเลขนะ07มาขายให้ฮะ แล้วผมก็ถูก นะแล้วผมก็ถูกมันเกิดอะไรขึ้นครับอย่างนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นนั้นความดีที่เราทำนะอานิสงส์ผลบุญมันส่งแล้วครับตอนนี้ฮะนะส่งด้วยบารมีของเกจิด้วยบารมีของท้าวเวสสุวรรณ นะอย่างนี้ฮะเราจะเห็นเลยนะครับนี่เขาบอกว่าความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ของจริงครับ นะความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ของจริงนะสวัสดีแฟนรายการผ่านทาง TikTok นะครับมาคุณชัยเหรอนะคุณชาคุณวินนะคุณวินะโอที่ทักกันเข้ามานะตอนนี้ที่ นะที่ TikTok มีคนกดถูกใจอยู่768ครั้งโอ้ถือว่าโอเคนะครั้งแรกที่จัดนะตอนนี้กดถูกใจอยู่768ครั้ง นะมีคนดูอยู่เนี่ยทำไมตัวเลขขึ้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่กดถูกใจอยู่เยอะทีเดียวนะอ้าวนะครับส่วนทางนะทางเพจหนังสือพิมพ์นะครับนะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับยังคงอยู่เหมือนเดิมนะมาทักกันก่อนนะเพจหนังสือพิมพ์นะครับ นะคุณเอกสวัสดีคุณโทนี่สวัสดีปูเต้สวัสดีคุณสิริสวัสดีคุณต้อมนะคุณวสุคุณโกหัง นะคุณภูพลนะคุณวิเชียรคุณพิบูลผู้บ่าวดาวเทียมมากลับคืนแล้วครับอาจารย์ <laughs> ไฟ TikTok คุณทักไม่ได้อะคุณกลับมาแล้วเหรอ <laughs> คุณไปแอบเหรอไปแอบดูทาง TikTok แล้วคุณก็กลับมาเหรอนะจะผู้บ่าวดาวเทียมผู้บ่าวดาวเทียมเขาดูสองทางเลยอะนะเมื่อกี้เขาไป TikTok นะเขาบอกเขากลับมาแล้ว นะจาบุบนะคุณคริสตันสวัสดีครับคุณพันนาวัดบ้านไร่ครับโอ้วัดบ้านไร่ต้องนะถ้าคาถาต้องไปถามนะไปถามหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อทองนะครับคุณจรูนสวัสดีครับคุณเล็กคุณแมนคลิปเสียงนักเดินจริงไหมครับคลิปเสียง นักเดินจริงไหมครับ หมายถึงอะไรนะหมายถึงอะไรฮะนะคลิปเสียงที่เดินนะ คลิปเสียงยักษ์เดินดิไม่ใช่นะยักษ์เดินนะนั่นน่ะ ผมเนี่ยผมบอกตรงนะ ผมไม่ได้ไปทำอะไรกับคลิปเลยนะ ไม่ได้ไปทำอะไรจริงๆนี่สาบานให้ตายเลยนะผมเนี่ยเอาคลิปมาเนี่ยผมกะเพราะว่าผมบรรยายไว้เยอะไงนะบรรยายในคลิปไว้ยาวเลยกะว่าคลิปนี้ก็เอามาลงนะผมไม่คิดหรอกว่าจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับนะผมเนี่ยผมบอกนะ เอาเป็นว่าถ้าแบบพูดกันแบบไม่งมงายนะ ก็คงจะเป็นอุบัติเหตุทางเทคนิค นะแต่อุบัติเหตุทางเทคนิคเนี่ย มันทำไมเกิดในลักษณะที่นะพอพูดไปเนี่ยบรรยายเนี่ย นะพูดไปสักพักแล้วก็ตัดแล้วก็มีเสียงแบบตึมตึมตึมโอ้นะผมก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยนะครับ นะท่านกำลังบอกอะไรอ่ะนะกำลังบอกอะไรเท่านั้นสื่อสารอะไรนะฮะ สื่อสารอะไรนี่ ผมถึงนะส่วนตัวนะส่วนตัวผมมีความเชื่อว่าท่านมาสื่อสารอะไรให้รู้อะนะฮะ นะคุณจรูน นะคุณมนตรีสวัสดีครับอาจารย์คุณชัยคุณภูพล โดยส่วนตัวเชื่อครับนี่เห็นไหมนะแล้วแต่นะครับใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะฮะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมบอกเนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะท่านรู้ไหมว่าคลิปนะคลิปวิดีโอที่พัดโบกอะ พัดโบกที่ผมเอาลงอะนะแล้วมีคนดูเป็นล้านเนี่ยนะพัดโบกของหลวงพ่อรวย วัดมาตาพุทธที่คนดูเป็นล้านเนี่ยดูคลิปเป็นล้านเนี่ยนะอย่างคลิปนั้นเนี่ยท่านไม่นะบางคนก็บอกเป็นบังเอิญผมบอกว่ามันไม่บังเอิญนะ ท่านรู้ไหมเขาจัดงานกี่วันน่ะ เขาจัดงานตั้งหลายวันฝนไม่ตกเลยรอบๆฝนตกหมดน่ะ มันประหลาดอ่ะมันประหลาดแล้วที่ประหลาดมากๆก็คือวันที่เราหน้าวันที่หลวงพ่อรวยเอาธงพัดโบกขึ้นน่ะ มันประหลาดวันนั้นด้วยอ่ะนะพอหลวงพ่อรวยเนี่ยนะแล้ววันนั้นเนี่ยบอกตรงคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะ ผมไม่ได้ถ่ายฝีมือถ่ายคือคุณแดงเขาถ่ายไอ้คลิปวันนั้นน่ะที่เป็นเอาธงขึ้นน่ะธงพัดโบกเพราะผมไลฟ์สดอยู่ แล้วคุณแดงเขาก็ถ่ายนะถ่ายตอนที่หลวงพ่อรวยเนี่ยนะเพราะว่าโหฟ้ามามืดเลยนะวันนั้นเนี่ยฟ้ามืดครึ้มแล้วด้านนอกเนี่ยขาวโพลนไปหมดเลยฝนตกหมด นะฝนตกหมดขาวโพลนไปหมดแต่ว่านะที่วัดเนี่ยครึ้มเลยนะหลวงพ่อเนี่ยไปหา <laughs> เดินหาธงอยู่ตั้งนานนะไม่รู้เอาธงไปวางไว้ไหนนะเดินหาธงอยู่ตั้งนานแล้วท่านเดินแล้วไปเจอธงนะไปเจอธงท่านบอกว่าให้เอาไอ้นั่นน่ะนะ ไม้ไผ่อะที่จะผูกธงอะเอาลงมานะพอเอาลงมาท่านก็ผูกธงแล้วท่านก็ไปลั่นฆ้อง3 ครั้งนะ แล้วก็เอาธงขึ้นไปแล้วธงก็ปลิวไสวท่านเชื่อไหม นะฟ้าคลึ้มๆเนี่ยนะผมอยู่ในพิธีอ่ะผมยังพูดเลยผมยังพูดกับคนที่อยู่ในงานเลยโอ้โหของเขาแน่จริงฟ้าคลึ้มๆเนี่ยนะครับนะสว่างเลยอ่ะแดดออกอ่ะผมโอ้โหผมยังพูดกับคนที่อยู่ในโอ้โหของเขาแน่จริงๆอ่ะ นะ ฟ้าเปิดนะ แล้วฝนไม่ตก ฝนไม่ตกครับไม่ตกเลยจนงานจบอ่ะ พองานจบผมขับรถออกมายังไม่ทันไปไหนเลยอ่ะ ขับรถออกมาฝนตกจากผมก็ถ่ายวิดีโอไว้อะตอนฝนตกอ่ะแล้วกระจกผมแตกด้วยนะกระจกด้านหน้าเนี่ยแตกด้วยนะเพราะว่าหินมันปลิวมาฮะหินปลิวมาหากระจกด้านหน้าเป๊ะร้าวเลยแตกเลยต้องไปเปลี่ยนกระจกหน้าแต่ว่าผมถ่ายวิดีโอตอนฝนตกแล้วก็เอามาประกอบปรากฏว่าคลิปนี้คนดูล้านกว่าฮะ ธงพัดโบกของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธอันเนี้ยผมบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นความบังเอิญ นะมันเป็นสิ่งที่นะเป็นสิ่งที่มีความเชื่อและความศรัทธาผสมอยู่ตรงนั้น แล้วทำให้เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้นะครับ นั้น ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆใครไม่เชื่อผมไม่ว่านะครับนะแต่ผมเชื่อ นะผมเชื่อ แล้วมีหลายคนบอกผมบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมถามหน่อยว่าเกจิเนี่ย องค์ไหนที่นะที่มีโอกาสที่ดังๆบ้างที่จะมาดังๆแทนอย่างมาแทนหลวงพ่อพัดอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้หลวงพ่อพัดดังมากนะมีองค์ไหนจะขึ้นมา <coughs> ในลักษณะหลวงพ่อพัดบ้าง ผมก็บอกแล้วก็สื่อสารให้ท่านฟังนะครับนั้นผมบอกอย่างนี้ฮะ นะหลวงพ่อพัดที่ท่านดังเนี่ยดังขึ้นมาเนี่ยนะบารมีท่านเปิดนะ บารมีท่านเปิดจริงๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อพัดท่านนะท่านเก่งแล้วท่านก็ดังในพื้นที่มานานแล้วแต่ไอ้ดังในระดับลักษณะระดับประเทศเนี่ยนะต้องอยู่ในขณะที่บารมีของท่านเปิดนะฮะ บารมีท่านมาเปิดนะหลวงพ่อพัดน่ะมาเปิดตอนอายุ100 ปีอ่ะท่านคิดดู99 ต่อ 100เนี่ย ทำไมบารมีท่านไม่เปิดท่านเก่งมานานทำไมบารมีท่านไม่เปิดตอนอายุ70กว่า60กว่า ท่านมาเปิดไอ้ตอนนะ100อ่ะเห็นไหมครับนั้นผมบอกว่าเกจิเก่ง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 เนี่ยนะครับนะบางคนเนี่ยนะเปิดตอนไหนนะแต่ว่าผมบอกอย่างนี้นะครับว่าเกจิที่บารมีเปิดเนี่ยเกจิหนุ่มๆบารมีเปิดมีนะครับนะเปิดมากเลยนะบารมีคนเนี่ยถ้าเปิดมากในขณะที่วัยยังไม่เยอะเนี่ยนะอันตรายหน่อยนะผมจะบอกให้ถ้าบารมีเปิดสุดๆเนี่ยอันตรายนะ เพราะว่าจะมีวิบากกรรมในระหว่างชีวิตอยู่นะ ในระหว่างชีวิตเพราะว่าถ้าเกจิอายุมากแล้วเนี่ยนะจะไม่มีนะวิบากกรรมในชีวิตจะน้อยนะครับน้อยเพราะว่านะได้แก้ไขได้อะไรไปหมดแล้วนะครับนั้นพออายุมากก็ถ้าบารมีเปิดอายุมากเนี่ยก็จะเปิดจริงๆไม่มีโอกาสดับเนี่ยน้อย โอกาสดับน้อยแต่ว่าถ้าเป็นเกจิหนุ่มๆบารมีเปิดไอเนี่ยต้องระมัดระวังตัวมากๆนะระมัดระวังตัวมากที่สุดเพราะช่วงวัยเนี่ยระหว่างที่จะไปอาวุโสเนี่ยช่วงเนี้ยวิบากกรรมจะมีนะแล้วก็ต้องไปนะถ้าวิบากกรรมมาเนี่ยหลายองค์นะครับที่บารมีเปิดแล้วล่วง ท่านเห็นนะฮะ บารมีเปิดแล้วก็ล่วงนะแล้วล่วงแล้วล่วงหนักล่วงแล้วหายเลยเงี้ย นะครับนั้นเนี่ยบารมีตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าบารมีของท่านเนี่ยเปิดมาก ส่วนนะส่วนหลวงพ่อรวยนะเห็นไหมวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองบารมีท่านเปิดตอน87ต่อ88เห็นไหมฮะ นะ87ต่อ88นะฮะอายุท่าน88บารมีท่านเปิดเลยฮะนี่หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธบารมีท่านเปิดมากตอนอายุแล้วมาดูฮะ มาดูหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาบารมีท่านเปิดแต่ยังเปิดไม่สุดนะยังเปิดไม่สุดนะปีนี้ท่าน72ต่อ73แล้ว72ต่อ73ลองมาดูนะครับ72ต่อ73ของหลวงพ่อทองเนี่ยหลวงพ่อทองถ้าย้อนไปท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคูณซึ่งจานอักขระเลขยันแทนหลวงพ่อคูณตลอดในเหรียญในอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่หลวงพ่อคูณทำหลวงพ่อคูณจานไม่กี่นะไม่กี่เหรียญหรอกนอกนั้นก็ให้หลวงพ่อทองจานนะหลวงพ่อคูณเนี่ยเริ่มดังตอนอายุ72ครับ ท่านไปดูฮะหลวงพ่อคูณเนี่ยตอนนั้นอายุ72เริ่มดังฮะแล้วก็ดังสุดๆมานะครับตอนนี้ท่านอายุมากขึ้นนี่เปิดเลย นะเปิดตลอดบารมีท่านเปิดตลอดจนเป็นอันดับหนึ่งของ โคราชและเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยฮะ นะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของวัตถุมงคลนะ หลวงพ่อคูณทำวัดนะมีวัตถุมงคลอะไรมาไม่มีเกจิองค์ไหนเทียบหลวงพ่อคูณได้ในขณะนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงนะยอดผู้ศรัทธายอดคนบูชาวัตถุมงคลสู้หลวงพ่อคูณไม่ได้ นะแล้ววินาทีนี้ถ้าบอกเทียบเคียงนะก็จะเทียบเคียงได้กับหลวงพ่อพัด นะหลวงพ่อพัดนะครับนี่เราจะเห็นนะครับนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงเกจิที่บารมีท่านเปิดเนี่ยนะบารมีท่านเปิดเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นนะครับเอาฮะบารมีเปิดเนี่ย นะก็เราก็จะเห็น นะจะเห็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนวัดทานทหาร เราจะเห็นหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง เราจะเห็นหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนองค์อื่นๆยังเปิดไม่สุด นะอย่างที่ว่าจะเปิดสุดเนี่ยผมดูแล้วก็ยังไม่สุดสักเท่าไหร่แต่ไม่แน่อาจจะสุดก็ได้นะครับในเร็ววันนี้ก็คือ หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วอายุท่าน111ปีฮะ แต่ยัง ไม่สุด สักเท่าไหร่ นะแต่มาดูอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะองค์นี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่นะบารมีของท่านที่จะสุดนะ หลวงปู่บุญมาสายเหนียวประจีนฮะ นะแต่ว่าก็มีโอกาสนะครับถ้าบารมีท่านเปิดสุดองค์นี้น่าสนใจ นะน่าสนใจทีเดียวนี่ผมบอกนะครับผมไล่เรียงให้ท่านเห็นให้ท่านดูแล้วท่านจะได้ติดตามได้นะครับนะส่วนหลายๆองค์เนี่ยเดี๋ยวต้องไปนั่งจับตามองดูว่าองค์ไหนนะบารมีจะเปิดแบบสุดๆบ้างนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นมากมายนักสำหรับนะเกจิอาจารย์เพราะว่าเราต้องบอกอย่างนี้นะฮะยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของโซเชียลนะเป็นยุคของออนไลน์ นั้นเนี่ยมีหลายคนบอกว่า เกจิเก่งๆเยอะนะ แต่ว่าทำไมไม่เปิดบางเกจินี่ท่านรู้ไหมบางเกจินะก่อนหน้านั้นเนี่ยทำวัตถุมงคลออกมานะโอ้โหคนบูชากันเยอะมากเลยแต่ปัจจุบันเงียบ นะท่านรู้นะท่านก็รู้ว่าองค์ไหนบ้างที่มาเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยทำวัตถุมงคลออกมาคนบูชากันเยอะแต่ปัจจุบันเงียบเงียบเพราะอะไรฮะเพราะว่าสื่อมันเปลี่ยน นะการนำเสนอก็เปลี่ยนนะจากระบบทั่วไปมาเป็นระบบออนไลน์คนรับรู้ทางออนไลน์เนี่ย มันเหมือนกับนะถ้าได้รับรู้บ่อยๆก็คือนะก็คือชอบถ้าหายก็คือหายนะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างจะต้องครองนะครองสื่อไว้ให้ได้ตลอดนั้นท่านจะเห็นว่าทำไมเกจิถึงต้องสร้างวัตถุมงคลอย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่สร้างแล้วเงียบ ก็คือเงียบไปเลยนะนั้นผมบอกว่าถ้าดังเนี่ย ถ้าเกจิขึ้นมาแล้วถ้าดังต้องทำต่อเนื่องนะต้องทำให้มีความต่อเนื่องแต่ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่นะหยุดเมื่อไหร่แล้วค่อยมาใหม่สมมุติว่าหยุดสร้างไปสัก6 เดือนแล้วก็มาทำใหม่ แรงตอบสนองไม่มีครับนะเผลอๆเนี่ยถ้าหยุดแล้วก็หยุดเลยฮะ นะหยุดแล้วหยุดเลยนะครับนั้นบางคนคิดว่าเอ้ย นะบางคนไปบอกนะไปบอกพระเกจิบอกว่า นะคือล็อก ให้ท่านหยุดก่อนเพราะว่าวัตถุมงคลของตัวเองเดี๋ยวจะนะจะต้องนะโครงการใหญ่จะสร้างนะก็ให้หยุดองค์อื่นนะรุ่นอื่นๆไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวพอมารุ่นตัวเองจะได้ นะจะได้มีพลังเยอะแล้วคนมาจองกันเยอะมาเช่ากันเยอะนะระวังนะฮะอาจจะเป็นมุมลบก็ได้นะ อาจจะเป็นมุมลบก็ได้นะ เพราะว่าพอลักษณะอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเงียบไปเลยนะ <laughs> นะทิ้งช่วงทิ้งไปทิ้งมาเงียบไปเลยนะครับอันนั้นก็ต้องดูกันนะครับ